นาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช ค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านพลเรือตรีกฤษ ขันธอุบลเจ้ากรมวิทยาศาสตร์ทหารเรือกองทัพเรือ ท่านคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่กองทัพเรือทางผู้บริหารสวทช ทางสื่อมวลชนแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับวันนี้ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับแล้วก็เรียนพี่กิตไปว่าประทับใจในสถานที่เป็นอย่างมากนะครับ การเริ่มต้นที่ดีนะครับเป็น จุดที่จะทำให้เราทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับในในส่วนของสวทชเองอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับก็เป็นลูกหลานของคนไทยนี่แหละที่ได้รับทุนเมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับไปเรียนจากมหาวิทยาลัยต่างๆทั่วโลกนะครับเราเองก็ได้มีโอกาสเรียนในส่วนของวิทยาศาสตร์เชิงลึก แล้วก็ทำงานวิจัยในด้านของตัวเองมาโดยตลอดเมื่อมาประกอบกันเป็นองค์กรขนาดใหญ่ซึ่งมีคนอยู่ประมาณ สามพัน คน ผมมีโอกาสได้มาเป็นหัวเรือของสวทชในช่วงสองปีที่ผ่านมานะครับ เห็นว่าในส่วนขององค์ความรู้เนี่ยเรามีเยอะแต่สิ่งที่เราจะสร้างประโยชน์ได้นี้จะต้องมีมาจากสองฝั่งนะก็คือจากฝั่งรัฐที่กำลังทำงานเพื่อดูแลประชาชนกับฝั่งอุตสาหกรรมที่จะช่วยยกระดับเศรษฐกิจของประเทศนะครับซึ่งโจทย์จากสองฝั่งเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับดังนั้นจริงๆเป็น privilege เป็นความดีใจเป็นสิ่งที่ท่านเปิดโอกาสให้เรานะครับที่กองทัพเรือเห็นว่าสวทชมีประโยชน์ในพันธกิจของกองทัพเรือนะครับวันนี้เราอาจจะเริ่มจากเรื่องที่เป็นเป้าหมายร่วมกันของทั้งโลกคือเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องที่กองทัพเรือทั้งส่วนของการกำจัดน้ำมันที่ปนเปื้อนในน้ำแต่ตามที่พี่กิตได้พูดไปแล้วนะครับในส่วนที่ไม่เกี่ยวกับยุทโธปกรณ์มากนักนะครับเกี่ยวข้องกับการดูแลว่าทำยังไงเราจะไม่ปนเปื้อนกับสิ่งแวดล้อมในภารกิจที่กองทัพเรือกำลังทำอยู่ซึ่งเป็นโจทย์จริงนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่สวทชดีใจที่จะได้มีโอกาสร่วมกันทำงานตรงนี้นะครับ อันนี้สอดรับกับเรื่องต่างๆที่เราพยายามทำในช่วงสองปีที่ผ่านมาคือเรามองว่ากลุ่มวิทยาศาสตร์ทหารเรือก็ดีหน่วยวิจัยในภาคเอกชนก็ดี หน่วยวิจัยในกระทรวงต่างๆก็ดีนะครับเป็นอะไรที่ ประเทศเรายังไม่ได้มีงบประมาณมากนะไม่ไม่ควรที่จะมีนักวิจัยที่เชี่ยวชาญด้านต่างๆกระจายอยู่ในที่ต่างๆแล้วก็ทำงานเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะเรื่องแต่เมื่อประเทศได้ลงทุนกับสวทชมาแล้วเราควรที่จะไป ร่วมมือกับหน่วยงานที่มีหน้าที่นั้นในการทำเรื่องที่ยากให้เป็นเรื่องที่ง่ายลงนะครับในการนำโจทย์จริงที่จะได้ใช้ประโยชน์มา ช่วยกันคลี่ออกมาว่าใครถนัดอะไรแล้วก็บริหารงานวิจัย keyword คือการบริหารงานวิจัยอย่างเป็นระบบไม่ได้ทำงานวิจัยเพื่อตีพิมพ์หรือว่าทำงานวิจัยเพื่อแสวงหาความรู้ใหม่ไปเรื่อยๆอันอันหนึ่งที่อันนี้ไม่ได้เป็นผมคิดเองแต่ว่า นักวิชาการผู้ใหญ่หลายท่านก็เริ่มพูดในระยะหลังมาว่าการวิจัยเนี่ยประเทศเรายังไม่ได้รุ่มรวยขนาดที่จะไปตะลุยเพื่อที่จะหา frontier science คือองค์ความรู้ใหม่ของโลกตรงนั้นให้ให้ประเทศมหาอำนาจทำไปขณะเดียวกันเราควรที่จะเน้นการที่จะทำให้ประเทศเราได้มีโอกาสใช้เทคโนโลยีเป็นของตัวเองนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเทคโนโลยีใหม่ทั้งหมดเป็นเทคโนโลยีที่ต่างประเทศที่พี่พูดนี่แหละครับกำลังขายให้เราอยู่ เราทำเป็นของเราเองได้ไหมไม่ไม่ต้องไปคอยซื้อเขาอยู่ร่ำไปนะครับขณะเดียวกันเรื่องของเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าไปเรื่อยๆเนี่ยผมผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่า MOU เนี่ยสวทชโดย ไบโอเทค เป็น Initiative Point ที่จับมือกับกองทัพเรือแล้วเราก็เชื่อว่ามีโจทย์อีกร้อยแปดที่กองทัพเรือเองกำลัง เป็นห่วงประเทศว่าจะต้องนำเข้าเทคโนโลยีและสวทชเองก็จะมีทางด้านวัสดุทางด้านดิจิทัลเทคโนโลยีหรือแม้แต่การ transfer การดูแลยุทโธปกรณ์ต่างๆที่กองทัพเรือมีนะครับหรือการ ซ่อมบำรุงยุทโธปกรณ์ที่ขาดอายุ ในในในสัญญาการดูแลซึ่งเชื่อว่าสวทชเองก็จะมีนักวิจัยที่เกี่ยวข้องในด้านต่างๆที่น่าจะมาเสริมทัพกันกับกรมวิทยาศาสตร์ทหารเรือในการที่จะทำให้งานตรงนั้นที่อาจจะเป็นงานยากที่เคยต้องเอาซอร์สให้เอกชนทำเสมอเนี่ย ภาครัฐเราอาจจะดูแลตัวเองได้นะครับ ในส่วนของเรื่องของกรีนเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายที่ทลายทุก barrier นะครับการทำงานร่วมกันพอใช้เรื่องของสิ่งแวดล้อมใช้เรื่องของกรีนนำหน้าเนี่ยผมว่า เป็น กุศโลบายที่ชาญฉลาดของทางกองทัพเรือที่ชวนเราทำในเรื่องนี้พอทุกคนให้การสนับสนุนแน่นอนแล้วก็จะไม่มีอุปสรรคขัดขวางเรื่องของความลับเรื่องของ การที่ เจ้าของ เทคโนโลยีหรือเจ้าของอุปกรณ์อาจจะจะเข้ามากระโดดเข้ามาเป็นอุปสรรคขัดขวางว่าเปิดเผยไม่ได้ต้องเซ็น เอ็น ดี เอ กันอะไรเยอะแยะซึ่งผมคิดว่าเป็น initiative ที่ดีแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าเราเริ่มจากจุดนี้เมื่อได้เห็นถึงความสำเร็จเราจะขยายและทำเรื่องต่างๆได้อีกเยอะครับในนามของสวทชนะครับซึ่งเรียนว่าเป็นเงินภาษีอากรของพวกเราทุกคนนะครับ หวังว่างานวิจัยของเราเนี่ยจะนำสู่การใช้ประโยชน์จริงแล้วก็จะลดภาระค่าใช้จ่ายของทางกองทัพนะครับและที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือจะเป็นจุดเริ่มต้นนะที่ทำให้เรามีโอกาสรับโจทย์วิจัยดีๆจากทางกองทัพแล้วก็ทำงานวิจัยที่สำคัญแล้วก็มีผลต่อผลกระทบต่องบประมาณรวมผลกระทบต่อความสุขของประชาชนมากขึ้นครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์